สวัสดีครับผมบูชอบช่อง otaku_blue นะผมนะคลิปนี้เราก็จะมารีวิวและแนะนำมังงะแนวจะพูดว่าไงเดี๋ยว เลิฟคอมเมดี้นะครับผมนะถึงแม้จะมีความรักที่อาจจะนิดนึงนะแต่เป็นความ comedy ที่มากกว่านั่นเองนะผมนะของค่าย vibulkij นะครับผมนั่นคือ ผู้ช่วยผมเป็นสาวเกลนั่นเองนะครับผม นะของผู้แต่งโชตะคุดะ นะครับราคาปกจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็น แอล ซี ใหม่ของทาง vibulkij เลยทีเดียวนะแล้วก็ที่สำคัญมีแค่สามเล่มจบเท่านั้นนะครับผมนะปัจจุบันในไทยนะสองเล่มนะแต่เล่มสองผมยังหาซื้อไม่ได้เลยสาขาใกล้ๆเนี่ย แหม ก็ เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมนะเริ่มจาก ปกนอกก่อนนะกัน คือตัวปกด้านในเนี่ยตัวฟอนต์เนี่ยจะทำเป็นสีดำตัดกับสีชมพู นีออนนั่นเองนะผมนะซึ่งบอกเลยว่าดีไซน์มาสวยมากนะแล้วก็ตัวละครสาวเกลนั่นเองนะผมนะแล้วก็จะเป็นด้านข้างนะครับ แล้วตามด้วยด้านหลัง ก็เดี๋ยวเราจะมา อ่านเรื่องย่อกันนะผมนะ มิเอะนักเรียนม.ปลายผู้จืดจางแต่จริงๆแล้วเขาคือนักวาดการ์ตูนมืออาชีพขณะที่เขา ตัดสินใจจะทิ้งชีวิตวัยรุ่นเพื่อมุ่งมั่นกับผลงานบก.ก็ส่งผู้ช่วยมาช่วยงานเขา แต่ว่าคนที่มากับเป็นคุณโทมิมัสึ สาวเกลสุดเฟี้ยวในชั้นเรียนของเขา แม้กังวลใจว่าสาวเกลจะวาดการ์ตูนเป็นหรอแต่ว่าคุณโทคิมัสึ กลับเป็นสุดยอดผู้ช่วยผู้ทำงานอย่างจริงจังนะผมนะงานเริ่มไม่ได้ด้วยดีแต่ว่าก็มีเรื่องให้ใจตุ่มตุ่ม ตุ้มตุ้มต่อมๆอยู่เป็นประจำนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยคือ ผมไม่ผมไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องย่อมาก่อนนะผมเห็นว่ามันน่าสนใจดีก็เลยหยิบมาซื้อและรีวิวเลยละกันนะผมนะซึ่งบอกเลยว่าทำมาดีมากนะเดี๋ยวที่มาดูลายเส้นข้างในกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นปกในนะครับ ก็มังงะเรื่องนี้ไม่มี ภาพสีนะครับผมนะมีเป็นขาวดำอย่างเดียวเลย นั่นเอง คือตัวของลายเส้นเนี่ยผมมองว่าลายเส้นเนี่ยทำมาได้ดีเลย นะผมนะลายเส้นสวยงามเลยล่ะ ถือว่าเป็นที่ยอมรับสำหรับผมเลยนะลายเส้นทำมาสวยมากแล้วก็ การสื่ออารมณ์ตัวละครก็ค่อนข้างชัดเจนนะผมนะ ก็ คะแนนของลายเส้นผมให้ไปที่ ห้าเลยละกันนะผมนะส่วนของคะแนนเนื้อเรื่อง คะแนนเนื้อเรื่องก็ให้ไปห้าเช่นเดียวกันเพราะเนื้อเรื่องเนี่ยทำมาได้น่าสนใจอย่างมากเลยนะผม นะ ก็ทีนี้มาเป็น ความหายาก ก็ ความหายากของเรื่องนี้นะก็จะพูดว่าไงดีล่ะมันเป็น แอล ซี ใหม่ด้วยเพราะฉะนั้นการหาซื้อคงไม่ยากมากนอกจากแบบผมที่หาซื้อเล่มสองยังไม่ได้ นะผมนะเพิ่งลงล่าสุดแท้ๆนะครับก็บอกเลยว่าเรื่องนี้ถ้าใครกำลังหาอยู่ก็น่าซื้อมาอ่านนะผมนะราคาปกหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะก็ถ้าใครไม่สะดวกหน้าร้านก็สามารถสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ของ vibulkij ได้ก็ vibulkij ดอท คอม นะถ้าจะไม่ผิดเดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้ดูนะครับ ต่อมาความคิดเห็นส่วนตัวครับผม ซึ่งความเห็นส่วนตัวของเรื่องนี้นะผมบอกได้เลยว่าเนื้อเรื่องที่เขาทำมาและลายเส้นที่ทำมาถือว่าลงตัวและดีมากๆนะครับผมนะรวมถึงพูดถึงลายเส้นก่อนแล้วกัน ลายเส้นเนี่ยคือ ไม่ว่าจะเป็นลายเส้นตัวละครแล้วก็การสื่ออารมณ์เนี่ยผมมองว่า ทำมาได้ดีอย่างมากเลยนะครับผม นะคือลายเส้นเขาอะ สวยมากนะดูอย่างปกก็ได้นะแล้วเขามีการเก็บ detail ได้ค่อนข้างที่จะดีของตัวละครนะครับผมนะและส่วนการสื่อของอารมณ์ของตัวละครเนี่ยทำมาได้ชัดเจนว่าตัวละครนั้นกำลังสื่ออารมณ์อะไรอยู่ถือว่า เยี่ยมเลยนะครับต่อมาไปส่วนของเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยคือต้องบอกเลยว่า อ่า ทำมาได้ดีมากปูมาดีมากนะแล้วก็ทำให้เราอยากติดตามว่าความสัมพันธ์ของสองคนนี้เป็นยังไงบ้างนะระหว่างระหว่างหนุ่มม.ปลายโอตาคุที่ เป็นนักเขียนแต่ไม่เปิดเผยตัวตนกับผู้ช่วยสาวเกลที่บออจัดหามาให้นั่นเองนะผมนะเป็นความบังเอิญที่ลงตัว นะก็มารอดูกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะซึ่งเนื้อเรื่องทำมาได้ดีมากนะน่าติดตามอย่างมากอย่างที่บอกไป นะครับ ก็ประมาณสามเล่มจบนะก็ในไทยสองเล่ม ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทก็ คืออาจจะรีวิวไม่เยอะเพราะ มันบอกภาพรวมคือมันมันดีมากนะสำหรับเรื่องนี้ ก็คือ ในลายเส้น เนื้อเรื่อง การสื่ออารมณ์ตัวละคร หรือเรทราคาที่อาจมันอาจจะ แอบสูงนิดนึงแต่แลกมากับคุณภาพที่ได้ก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับผมนะไม่แย่นะถือว่าคุ้มกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ โดยภาพรวมของเรื่องนี้ผมให้เต็มทุกอย่างเลยนะแล้วก็บอกเลยว่าน่าติดตามอย่างมากเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าเก็บเลยนะผมนะสำหรับใครที่ชอบเลิฟคอมนะก็ แนะนำเลยนะผมนะผู้ช่วยเป็นสาวเกลของสำนักพิมพ์ vibulkij นั่นเองนะผมนะราคาปกอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อเล่มปัจจุบันไทยมีสองเล่มญี่ปุ่นมีสามเล่มจบนั่นเองนะผมนะแป๊บๆอาจจะจบก็ได้นะในไทยนะเพราะมาเร็วมากนะครับผมก็ถ้าใครชอบเรื่องนี้หรือว่ากำลังสนใจอยู่ก็ให้คลิปนี้เป็นตัวตัดสินใจให้คุณละกันนะถึงแม้จะรีวิวน้อยแต่บอกเลยว่าลายเส้นของเขาเนี่ยที่ทำมาคือแบบ คือแบบดีมากนะผมนะ ก็บอกได้เลยว่าลายเส้นไม่ว่าจะเป็นตัวละครไม่ว่าจะเป็นฉากหลังเนี่ยทำมาได้สมบูรณ์อย่างมากเลยนะผมนะทำมาได้สวยมากเส้นคมมากเลยนะ แล้วก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้นะผมนะ หรือถ้าไม่สะดวกก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ vibulkij นั่นเองนะ อันนี้คือภาคทับทีหลังนะผมนะ เกิด accident คือไมค์ตัดนั่นเองนะครับ ก็บอกเลยว่าถ้าใครสนใจเรื่องนี้อยู่ก็แนะนำเลยนะผมนะสำหรับผู้ช่วยผมเป็นสาวแกลของ vibulkij นะผมนะ ถ้าใครชอบแนวเลิฟคอมเมดี้อย่างนี้นะ ก็บอกเลยว่าน่าสนใจอย่างมากครับผม ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ